สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับรายการ Happy English by ครูสมศรีครับ
ค่ะ
อืม
หืม
อืม
อืมอืม
อืม ครูเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะแหมทิ้งช่วงให้ดูนิดนึงว่าพี่หนุ่มจะจำได้ไหม
ครับผม
เพราะพี่หนุ่มทราบไหมว่าเด็กหลายคนเนี่ยเวลาเรียนหนังสือเนี่ยอาจจะเรียนได้ไม่ดีนะ
ครับผม
เหตุผลเป็นเพราะว่าคุณครูเนี่ยคอยพูดอยู่เรื่อยๆว่าไม่ได้เรื่อง ทำไมขี้ลืมจำไม่ได้เรื่อง
อ๋อ อ้าว ก็เป็นปกติของคุณครูนี่ครับ คุณครูก็ทักได้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเด็กทำบ่อยเกินงามก็คงโดนตำหนิค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นครั้งแรกสองครั้งแรกนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือคำว่า trust
เราต้องไว้ใจก่อน
ถูกต้องค่ะ
ก็คือถ้าเกิดผมผมทำอะไรไม่ดี ครูก็จะไว้ใจผม
ถูกต้อง
จริงเหรอฮะครู
ใช่แต่ครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
มอบความไว้วางใจว่าเด็กคนนี้จะมีความสามารถในการพัฒนาตนให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
นั่นเองค่ะ
ฮะ
ฉะนั้นวันนี้คุณครูจะขอเสนอคำว่า trustworthy trustworthy คือการที่ควรค่าแก่การไว้วางใจค่ะ
ครับ
หลายคนทำตนให้เราไม่ไว้ใจ
ครับ
แต่ถ้าเราปฏิเสธเขาตั้งแต่แรก เขาจะเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจไปตลอด เพราะฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ The only way to make a man trustworthy is to trust him. The only way to make a man trustworthy is to trust him.
ครับ
นั่นก็คือวิธีที่จะทำให้คนคนนั้นเป็นคนที่ควรค่าแก่การไว้วางใจ
ครับ
เราต้องมอบความไว้วางใจให้เขาก่อนค่ะพี่หนุ่ม
ครับผมแต่ผมขอเสริมคุณครูนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเวลาก่อนที่เราจะไว้ใจใครสักคนเนี่ย
อืม
เราก็จงมั่นใจ แล้วก็ต้องวิเคราะห์ตัวเขาหรือว่าดูวิถีชีวิตดูการกระทำของเขาสักระยะหนึ่งก่อนว่าน่าไว้ใจหรือเปล่า
อืม อืม ถูกต้องค่ะพี่หนุ่ม
แล้วที่สำคัญแล้วเนี่ย เมื่อตัวเราได้รับความไว้ใจจากคนอื่นแล้ว
อืม เรา
เราจำเป็นจะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ให้ติดตัวเราเสมอ
ใช่ค่ะ
นะครับอย่าละทิ้งทำให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่ไว้ใจเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ และก็สำหรับเด็กๆที่เรียนหนังสืออาจจะไม่เก่งนะคะ คุณครูสมศรีกับพี่หนุ่มขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านค่ะ เรามอบความรักความไว้วางใจให้ต้นกล้าน้อยๆของเราค่ะ น้ำหยดเดียวให้กับตะบองเพชรนั้นทำให้เติบใหญ่ได้ แม้ไม้สักที่แสนงามอาจจะไม่จำเป็นต้องการได้น้ำ แต่เด็กนั้นที่ไม่สามารถที่จะเท่าเทียมคนอื่นนั้น ได้รับคำชมจากเราเมื่อนั้นล่ะค่ะ เด็กจะพัฒนาค่ะ
ครับผม ครับผม ก็กลับมาพบกับครูสมศรีกับผมนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง ดี แอล ที วี หรือ Facebook นะครับ Happy English by ครูสมศรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ